หลายคนยังสงสัยนะครับว่าเจ้า Camry วิธีการเอาปัดน้ำฝนหน้าขึ้นยังไงนะครับ ขณะที่รถทุกอย่างดับตัวลงแล้วนะครับ มาชมกันครับผม วันนี้เซลล์จ๊อบจะมาสอนการใช้งานครับ เราก็กดปุ่มนี้ครับค้างไว้นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วก็จะค้างไว้อย่างนี้นะครับผม แบบนี้เลยครับง่ายๆ ถามว่าเราจะเอาลงยังไง ลูกค้าต่อมานะครับเซลล์จ๊อบจะมาสอนการเอาปัดน้ำฝนลงยังไงนะครับผม กดปุ่ม Push Start นะครับ ให้สวิตช์ on นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดตรงนี้ค้างไว้ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ กับการเอาปัดน้ำฝนลงนะครับ ทริคดีๆมีมาฝากนะครับ วันนี้คลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามารับชมกันใหม่นะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ